ครับในโอกาสนี้ครับโรงเรียนเสือโก้กวิทยาสรรค์นะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านสนามนะครับผู้บริการพลวัฒน์วัฒนบุตรเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขอบพระคุณท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านเสือโก้กนะครับขอบพระคุณท่านผู้ในการจักรินทร์สวัสดีนะครับขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่กิติพจน์อาชนะชัยนะครับกรรมการฐานศึกษาของโรงเรียนเสือโก้กวิทยาสรรค์ขอบพระคุณท่านคุณพ่อสังคมบวันตังนะครับรองประธานคณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเสือโก้กวิทยาสรรค์เป็นอย่างสูงยิ่งครับขอขอบพระคุณท่านผู้ในการ ครับขอขอบพระคุณท่านวิมลรัตน์ภัทรบุญญากุลนะครับ ขอบพระคุณท่านวิมลรัตน์ภัทราบุญญากุลนะครับ ท่านมาให้เกียรติส่งเสริมกีฬาภายในเสือโก้เกมในวันนี้นะครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่าน วิมลรัตน์ภัทราบุญญากุลนะครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังจะได้ชมขบวนพาเหรดของนักกีฬาโรงเรียนเสือโก้กวิทยาสรรค์นะครับ จะนำเป็นขบวนแรกก็คือขบวน กีฬาภายในท้องเสือโก้กท้องถิ่นเกมนะครับซึ่งคนถือป้ายนั้นเป็นคนมาจากสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีแดงนี้เป็นนักเรียนชั้นม.1 นะครับ ที่ผมจำได้นะครับส่วนสีเหลืองนี่เป็นนักเรียนชั้นม.ไหนเนาะนี่เนาะ นะครับดูรูปร่างหน้าตาแล้ว จำไม่ได้นะครับว่าเป็นม.ไหนนะครับน่ารักมากทั้งสองคนนะครับ น่ารักมากนะครับ ลูกๆทั้งสองคน พักป้ายหันป้ายไปทางท่านคณะกรรมการท่านประธานในพิธีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับป้ายกีฬาภายในเสือโก้กท้องถิ่นเกมดังๆนะครับผมครับ นี่คือลูกสาวของพวกเรานะครับเงยหน้าขึ้นสวยๆนะลูกนะหันหน้าขึ้นสวยๆนะลูก นะครับเป็น กีฬาภายในเสือโก้กท้องถิ่นเกมนะครับเป็นกีฬาที่พวกเรา ร่วมกันจัดกิจกรรมม.2 ตัวนี้ <laughs> ม.1 กับม.2 นะครับโอ้โหอย่างหน้านี่จำไม่ได้นะครับตามด้วยขบวนธง สัญลักษณ์นะครับแล้วก็ธงชาติไทยแล้วก็ต่อด้วย ธงเหลืองแดงธงประจำสีของเสือโก้กวิทยาสรรค์ครับช่วงนี้พบกับการบรรยายเพลิงอเวจีครับเชิญครับ
นรชนเหล่าใดไร้สำนึก ไม่คิดตึกไต่ตองทำวิถี แม้นถูกนำทิศทางทำดี อเวจีจะเปิดรอประตูกรรม คณะสีแดงมาในภายใต้แนวคิดนรกหรือเพลิงอเวจี พวกเราอยากถ่ายทอดความสามัคคีในงานกีฬาสี ให้มีความกลมเกลียวในหมู่คณะ รู้จักบุญบาปผิดถูกและกฎแห่งกรรม โดยหยิบยกความเชื่อเกี่ยวกับนรกขึ้นมา และถ่ายทอดผ่านขบวนคณะสีแดงค่ะ
ป้ายคณะสีแดง เพลิงอเวจี ผู้ถือป้าย นางสาววิไลวรรณ สุทธวงศา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 และนายภูวนาถวาจารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง นำโดยนาย สอนศิลปมา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ไม้สอง เด็กหญิงพลอยสวย จำลองเพ็ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ไม้สาม เด็กหญิงเมธิการ สุวรรณเสน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ไม้สี่ นางสาวพรพิมลศรีใส ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ไม้ห้า นางสาวอรุโนไทยฝางเสน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 และขบวนพาเหรด ตามด้วยพุ่มเงินพุ่มทอง และ พระบรมฉายาลักษณ์ ผู้ถือพุ่มเงินได้แก่ เด็กหญิงบุญญานุชรอดเกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/3 พุ่มทอง เด็กชายกิติกรหงยนต์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 พระบรมฉายาลักษณ์ร.10 ได้แก่ นางสาวอาทิตยา พวงภูมิมา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 พระบรมฉายาลักษณ์ร.10 เด็กชายสมนัสแสนศิลา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ป้ายธิดาสี ผู้ถือป้าย นางสาววิภาดาเอกรักษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 และธิดาสี และธิดาสี นางสาวอาทิตยา กฤษนอก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1
เอ้าไม่มีบท ตามมาด้วยขบวนยาเสพติด ผู้ถือป้าย เด็กหญิงเกษลินประโพสัง และนางสาวศิริลักษณ์เสถียรธรรมกุล หลงอบายลืมความยายไร้ความผิด ใครชี้ถูกชี้ผิดไม่ฟังเสียง หลงระเริงเชิงชีวิตคิดแต่เพียง ใจเอ็นเอียงจิตอ่อนแอ แค่ตนเอง เพลิงอเวจี แสงสีแดงจากแดนนรก เป็นขบวนสะท้อนสังคม ให้รู้บาปบุญคุณโทษ โดยมีเทพจากแดนนรกที่รอต้อนรับท่านอยู่หนึ่งองค์ต่อหน้าท่าน ได้แก่ นายอภิวัฒน์จุนทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 ตามด้วยป้ายขบวนนักกีฬา ผู้ถือป้ายเด็กหญิงสิริวิไลใจสำรวม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 และตามด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์ ได้แก่ นางสาววิไลวรรณ บานโส ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 นางสาวบุษกรเสียงอ่อน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 นางสาวสิริยากรจุลหงษ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 เด็กหญิงนมัสนันวงจำปา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 เด็กหญิงสุพิชยา ชัยหา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1
เป็นการสร้างสีสันที่น่ารักมากนะครับสำหรับสีแดงนะครับ
ตามด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ผู้ถือป้ายได้แก่ เด็กหญิงสุธิดาเลิศไทยสงฆ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1 และเด็กหญิง อโนไทย พิเคราะห์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1 ค่ะ ตามมาด้วยติดๆนะคะ เป็นขบวนรถสารผีค่ะ ผู้แต่งเป็นสารได้แก่นายทิพากร ทัพสุริชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 และนางสาวภัทรวดีศรีเสมียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 นางสาวออนธนาวงศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 ปิดท้ายด้วยขบวนสตาฟสีแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานเพลงอเวจีดังๆนะครับสีแดงครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการบรรยายของสีแดงครับต่อไปครับเป็นอัศดีบริรักษ์ครับ
คณะสีเหลืองอัศดีบริรักษ์โดยการนำของท่านประธานคณะสีเหลืองท่านรองวิรัตสุทธิและครูคณะสีเหลืองนำเสนอผ่านแนวคิดเกี่ยวกับความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเรื่องเทพเจ้าโดยมีผู้ถือป้ายคณะสีเหลืองอัศ ดีบริรักษ์ นายเทวราชไฟใกล้ และนางสาวณัฐพรอินทชัย คทากรผู้ควบคุมขบวน 1. เด็กหญิงพรพิมลทรัพย์พงศ์ 2. เด็กหญิงการติมาคณะศรี 3. เด็กหญิงปาริตาบูนา 4. เด็กหญิงสุจิตาปาปะเถ และ 5. เด็กหญิงณัฐนิชาชัยเสน ขณะนี้คทากรผู้ควบคุมขบวนได้โชว์ต่อหน้าคณะกรรมการ คทากรผู้ควบคุมขบวนทั้งหมดนี้รวมถึง
เชียร์ลีดเดอร์เป็นเพียงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีเหลืองอัศดีบริรักษ์ด้วยค่ะ ลำดับต่อไปเป็นขบวนเทิดพระเกียรติ โดยมีผู้ถือป้ายคือ เด็กชายณภัทร ปวันโน และเด็กชายภูริพัฒน์ ปวเสนัง ผู้ถือพานพุ่ม นางสาวพรทิพาฉัตรสุวรรณ และนางสาวยุพาพินกองหิน ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ 1. นายจีรพัฒน์เย็นวัฒนา 2. นายธนกรวาจารี 3. นายธนวัฒน์ด่านรุ่งเรือง 4. นายวริศแพทย์จตุรัส และ 5. นายรัตนชาติวรนาม ลำดับต่อไปเราขอนำเสนอในคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้คือ เทพบนสวงสวรรค์ ผู้ถือป้ายอัศดีเทพ นายอภิสิทธิ์บุตรดา และนายพงษ์พิพัฒน์เจริญพงศ์ผู้ถือป้ายสุริยเทพ นายจิรวัฒน์นรชาญ และเทพสุริยเทพ นายเรืองชัยไปวันเสาร์ สุริยเทพหรือพระอาทิตย์ เป็นเทพผู้เป็นใหญ่ในบรรดาดาวนพเคราะห์ เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ แสงสว่าง ความร้อน และการเกษตร พระวรกายจะเป็นสีแดง ต่อไปผู้ถือป้ายพระแม่คงคา นายภูมิพัฒน์บุญหาร พระแม่คงคา ชัยปัญญาปมาปมา พระแม่คงคา เป็นบุคลาธิสถานของแม่น้ำคงคา เป็นเทวีแห่งความบริสุทธิ์ ผู้ถือป้ายพระพิรุณ นายคุณูปการอุซิ พระพิรุณ นาย ศรีนนท์ปริตวา พระพิรุณเป็นเทพแห่งน้ำและฝน ผู้รักษาความยุติธรรมและกฎเกณฑ์ของสวงสวรรค์ ผู้ถือป้ายพระแม่ธรณี นายธีรพัฒน์ประชารุ่ง พระแม่ธรณี นางสาวจุฑาทิพย์ปาปขี พระแม่ธรณี หรือพระแม่ ศรีวสุนธรา เป็นเทวีแห่งผืนแผ่นดิน และตามมาด้วย ผู้นำเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเหลือง นางสาวนิชาการพงดี นางสาวเปรมฤทัยทิพวัน นางสาวภาวดีทองคำ และนางสาวพรประภาสีวาจารีค่ะ ขบวนนักกีฬา ประกอบด้วยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2 ตามมาด้วยขบวนโควิด-19 ประกอบด้วยชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2 และขบวนยาเสพติดประกอบด้วยชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 และขบวนสุดท้ายขบวนบุญกฐิน ตั้งกะหวังเต็มที่เอาความดีบ่ดูหมิ่นบุญกฐินซอยคำท่านทอดให้หมู่สงฆ์ท่วมหรือแล้งขาดแหว่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นริมสลักใจไว้คงทีสามัคคียึดไว้อย่าไหลถิ่มดอกหีข้องคณะสีเหลืองอักษดีบริรักษ์ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับอัศนีบริรักษ์สีเหลืองนามด้วยครับผม นี่คือขบวนพาเหรดที่ แบบได้อย่างความคิด สร้างสรรค์ได้อย่างสวยงามครับออกแบบได้อย่างสวยงาม นี่คือความคิดของลูกๆเสือโก้กวิทยาสรรค์ครับช่วงนี้เราจะมีการ มอบ รางวัลให้กับขบวนพาเหรดครับผลการตัดสินขบวนพาเหรดครับชนะเลิศได้แก่สี เหลือง รองชนะเลิศได้แก่สีแดง ขอเชิญตัวแทนทั้งสองสีนะครับ รับ รางวัลจากท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทจำบัดธรรมหนครับเป็นเกียรติมอบ เงินรางวัลให้กับขบวนพาเหรดครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านประธานขึ้นเวทีเลยนะครับมอบรางวัลให้กับขบวนพาเหรดครับเราตัดสินแล้วนะครับทันทีเลยนะครับ โดยเป็นการมอบให้กับ นัก เรียนหรือว่านักกีฬาตัวแทนนะครับ สีชนะเลิศปีนี้คือสีเหลืองนะครับรองชนะเลิศคือสีแดงครับปรบมือกับทั้งสองทีมดังนะครับผมครับ เป็นสามารถของพวกเรายังไม่สิ้นสุดนะครับขอบคุณท่านพันตำรวจโทจำรัสธรรมหนเป็นอย่างสูงครับปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมครับเป็นการขอบคุณท่านครับขอบคุณครับ ครับช่วงนี้ท่านจะได้รับชมแสดงพิธีเปิดนะครับในการเต้นอาราบิกประกอบ เพลงนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านดงน้อยนะครับท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านสนามท่านพลวัฒน์วัฒนบุตรนะครับคุณพ่อทองไกรปัญญาแก้วนะครับท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านเสือโก้กนะครับท่านสกรอมทรัพย์ครูมหาสารคามนะครับท่านคุณครูสัญชัยและอพักนะครับที่ท่านมาสนับสนุนและก็เป็นเกียรติให้กับลูกหลานชาวเสือโก้กวิทยาสรรค์นะครับท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านเสือโก้กนะครับท่านผู้การจักรินทร์สวัสดีนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ